ปัญหาของชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงไหม เริ่มต้นชีวิต มีปัญหาเรื่องการเงินไปส่งผลเรื่องต่อมาก็คือเรื่องคู่ครอง ความรักในครอบครัว จะไปเที่ยวไหน จะไปซื้ออะไร จะทำอะไรก็ ไม่ได้หมดเลย ก็ทำให้ความรักมันก็กระท่อนกระแท่นทะเลาะกันได้ แต่งงานพระท่านหนึ่งท่านให้ฤกษ์ยามมา มันฤกษ์ยามของการแต่งงาน เป็นฤกษ์ยามที่ดี จึงทำให้อยู่ด้วยกันมาจนเนี่ยลูกอายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เข้าไปแล้วจะ สามสิบ แล้วเนี่ย และสามารถที่จะประคับประคองและช่วยกันสร้างฐานะได้ หรือบางคนก็แบบว่า เอ่อ ปัญหาชีวิตของ หนูไม่ใช่เรื่องเงิน แต่เป็น เรื่อง สามีไม่รัก ภรรยาไม่รักอย่างเงี้ย ก็จะผ่านไปสู่เรื่องของการงาน ผ่านไปสู่เรื่องของการใช้เงินได้ ปัญหาของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าอยากรู้เรื่องอะไร ถามมานะครับ เดี๋ยวจะตอบให้แบบมีหลักการและเหตุผล แล้วไปปฏิบัติดูแล้วจะพบว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิต แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ